สงกรานต์อวยพรวันเกิดแมท ภีรนีย์แบบนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะคะที่มีรูปคู่ให้แฟนๆเห็นกันเลยค่ะ กับล่าสุดนี้ลงภาพคู่ให้ได้ชมกันแบบรัวๆ แบบจุใจกันเลย เนื่องในโอกาสวันสำคัญคล้ายวันเกิดอายุครบ 32 ปี 28 กรกฎาคมของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์คงไทยนั่นเอง งานนี้หวานใจอย่างหนุ่มสงกรานต์เองเนี่ยไม่พลาดค่ะ โพสต์ภาพคู่กันแบบรัวๆ พร้อมกับอวยพรสุดหวานด้วยข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะคุณ ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ วันเกิดปีนี้อดไปเที่ยวด้วยกันเลย เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นค่อยไปเที่ยวกันใหม่นะ ติดของขวัญไว้อีก 2 อาทิตย์ แล้วจะไปมอบให้นะ Love you สาวแมทเองเนี่ยก็เข้ามาตอบคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณค่ะ นึกว่าจะลืมซะแล้ว คิดถึงที่สุด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขออวยพรให้สาวแมท ภีรนีย์นั้นมีความสุขมากๆค่ะ